อันนี้คือความจริงนะ อย่าดราม่าแพ้ก่อนก็ไม่ว่านะ อันนี้มันคือเรื่องจริงทำไมคนถึงอยากไปอยู่เมืองนอก สวัสดีค่ะทุกคนพวกมาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับพวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ไม่ได้มากินอะไรให้ดู ไม่ได้มาทำข่าวให้ดูจ้ะมานั่งฝอยจ้ะมานั่งเมาส์มอยกัน มันมีประเด็นหนึ่งเนาะที่มันดังอยู่สักพักหนึ่งอยู่ในในโลกโซเชียลเกี่ยวกับพวกเมียฝรั่งอะไรอย่างงี้ฉันไม่ได้เป็นเมียฝรั่งอะไรเลยแต่ฉันเลิกแล้วฉันออกมาจากเส้นทางนี้แล้วแต่ฉันก็ประสบการณ์ตรงจ้ะก็เลยอยากจะแสดงความคิดเห็นน่ะที่ประเด็นที่ว่ามาอยู่เมืองนอกเป็นเมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกบ่นลำบากอย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้นมันมีอยู่คลิปนึงอะไรเออแล้วทีนี้ก็มีคนแชร์กันไปแชร์กันไปแล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งออกมาแบบถ้าอยู่เมืองนอกแล้วมันลำบากมันก็ทำให้มันก็ไปอยู่ไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ตรงแค่ก็ได้เขาไปคอมเมนต์กับเขานิดนึงจ้ะ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้อะไรรุนแรงเออก็นั่นแหละแพทก็เลยอยากจะมาพูดประเด็นนี้ประเด็นนี้คืออะไรก็พูดเป็น part อยู่เมืองนอกแล้วก็ part อยู่เมืองไทยว่าอยู่เมืองนอกอุ๊ยลำบากจริงไหมนู่นนี่นั่นใน feel ของตัวเองเนาะแล้วก็มาอยู่เมืองไทยเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แล้วหมายถึงว่ามาอยู่เมืองไทยแล้วมันสบายเหมือนที่เขาคิดไหมหรือว่าแบบเฮ้ยต้องยังไงอะไรอย่างงี้เข้าใจ feel ไหมบางคนเมียฝรั่งบางคนคือไปทำงานอยู่เมืองนอกพอกลับมาได้กลับมาเดือนหนึ่งก็รู้สึกว่าอุ้ยฉันสบายเหลือเกินนู่นนี่นั่นก็จะเป็นภาพจำจ้ะเป็นภาพจำนั่นแล้วก็จะไปคิดซะว่าโอ้ยอยู่เมืองไทยเราสบายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวเพชรจะเล่าให้ฟังเนาะเอาในคลิปนี้ก็คือเรื่องแรกเลยอยู่เมืองนอกสบายจริงไหมเอยลำบากจริงไหมถ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องลำบากมันก็คือลำบากเนาะคนไทยบางคนผู้หญิงไทยบางคนขับรถไม่เป็นเอาด้วยความที่เอ่ออาจจะอาจจะตอนนี้น่าจะมีน้อยมากกันแหละก็น่าจะรุ่นแบบพี่แพ้มาห้าสิบหกสิบที่เขาไม่อยากเรียนแหละอายุเยอะแหละฉันไม่อยากขับเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยากออกไปทำงานก็จะใช้วิธีการบางคนขี่มอเตอร์ไซค์บางคนแบบขี่จักรยานอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าลำบากไหมหน้าร้อนนี่สบายชิวหน้าร้อนไปยิ่งอยากอยากขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน แต่ถ้ามันหนาหนาวมันก็จะลำบากจากนิดเนาะแต่ว่าด้วยจากการไปทำงานมันเลือกไม่ได้จ้ะว่าเราจะไปหนาร้อนหรือเราจะไปหนาหนาวเนาะก็คือมันต้องไปหมดปีหมดชาตินั่นแหละไปทำงานมันก็ไปทุกวันเนาะยกเว้นวันหยุดอย่างเงี้ย มันก็จะฟีลแบบอุ้ยเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่จะบ่นที่จะอะไรกันดึงเนาะด้วยความที่ทำงานโดยมีโลกโซเชียลก็ได้บ่นได้พูดดึงเพราะว่ามันก็ปกตินะ มันก็มีลำบากมีสบายปะปนกันไปทุกที่เลยจ้ะอยู่เมืองนอกสิ่งสะดวกสบายก็คืออะไร คือ เขาเป็นเมืองที่เจริญแล้วเนาะเจริญเอาอย่าเรียกอย่างเจริญกว่าเมืองไทยเมืองไทยก็ไม่ใช่ว่าไม่เจริญนะตอนนี้เมืองไทยก็เจริญจ้ะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่เมืองไทยอาหารการกินเราก็จะฟินเราก็จะชิลเราก็จะชิน กับแบบ อาหารบ้านนอกเราถามว่าอยู่เมืองนอกมีอาหารดีๆกินไหมมีอาหารดีๆกินจ้ะสเต็งสเต็กพรีมงพรีเมียมสปาเกตตี้มีของดีของมีประโยชน์นะแต่คนไทยเราน่ะไม่ชอบเพราะว่าอะไร มันบ่แซ่บอืม คนไทยเราอยากกินส้มตำอยากกินอะไรอย่างงี้มันก็เรื่องปกติแหละจ้ะที่ไปอยู่เมืองนอกแล้ว มะละกอมันแพงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เห็นว่ามันแพงก็ไม่กล้าซื้อก็ไปเอาอย่างอื่นมาแทนก็ไม่ได้อร่อยเท่าอะไรเงี้ยก็จะฟีลเซ็งเด้งอะไรเด้งมันก็ปกติแต่กับข้าวต้องทำกินเองอย่างเงี้ยซึ่ง กับข้าวต้องทำกินเองเพราะว่าอะไร คนเมืองนอกเขาไม่ได้ไปกินข้าวร้านอาหารทุกวันจ้ะเพราะว่ามันแพงเขาก็ประหยัดเงินกันเนาะ นั่นแหละ แล้วก็ ที่นี่พอมาพูดถึง ไอ้เมืองไทย เมืองไทยความสะดวกสบายอาจจะไม่เท่า หมายถึงเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็เท่าเลยเนาะตอนนี้หมายถึงเขาเรียกเครื่องอำนวยความสะดวกเครื่องนู่นเครื่องนี่เครื่องนั่นสภาพแวดล้อมถ้าอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะเทียบเท่าได้กับเมืองนอกแหละ ในเมืองใหญ่ๆอะไรเงี้ยอย่างโคราชเนี่ยแพรว่าก็โอเคนะเพราะว่าโคราชก็ ก็ได้อ่ะอืม เหนื่อยไหมทำงานเหนื่อยจ้ะ แต่ก็ ถามว่าอยู่เมืองไทยถ้าขับรถไม่เป็น ก็ลำบากคือกันเพราะว่าอะไรแล้วเมืองไทยขี่จักรยานไปทำงานจะขี่ไหมล่ะร้อน ก็ไม่ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ ก็เนาะก็นั่นแหละมันก็ อย่าดราม่าเด้อแพทย์ก็จะพูดจริงๆอะแหละมันก็มันก็มีข้อให้เปรียบเทียบกันแหละเนาะแต่ถามว่าเรื่องอาหารการกินยังไงเมืองไทยก็ประเทศบ้านพ่อบ้านแม่เรายังไงเมืองไทยก็ชนะจ้ะอาหารการกินเพราะว่าอะไร กับข้าว มีทุกที่มีขายยี่สิบสี่ชั่วโมง มีแบบ ทุกอย่างที่เราต้องการมีห้างสรรพสินค้าเยอะมากอย่างเมืองนอกก็ ขายอาหารเป็นเอ่อเขาเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดเป็นเวลาอย่างเงี้ย สี่ห้าโมงมันก็ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบแต่เมืองไทยเราไม่ต้องรีบเลยเพราะว่าถ้าเรามาสามทุ่ม ร้านนั้นปิดเดี๋ยวเราไปอีกร้านหนึ่งมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มีเซเว่นเซเว่นมีทุกอย่าง มีเงินก็ไม่ถึงจะมาอยู่แบบมีความสุขไม่เครียดไม่อะไรเลยแต่ถ้ายังจะอยู่มาอยู่แบบว่าอยู่เหมือน ทำงานรายแบบรับเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบรับเงินเดือนทำงานเพราะว่าอยู่เมืองนอกดีกว่าเพราะยังไงเมืองนอกก็หาเงินได้เยอะกว่า อ่ะจริงๆในถ้าคิดว่าแค่จะทำงานกินเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ยอืมยังไงเมืองนอกก็เพราะว่านี่แต่สำหรับคนที่ คนที่บ่นว่าเอ้ยอยู่เมืองนอกมันเหนื่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแพทก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้วเนาะ แพทก็ถึงเลือกและอันนี้อันนี้ขอพูดในในในฝั่งของตัวเองเนาะของ part ของแพรแล้วนะตอนนี้คือตัดไปแหละเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นสถานที่ท่องเที่ยวก็เมืองไทยมีที่เที่ยวเยอะกว่านั่นแหละจ้ะไปตรงไหนก็ที่ได้เที่ยวอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ อย่างว่านั่นแหละจ้ะเราติดแบบไหนเราชอบแบบไหนที่นี่มามาพูดใน part ของแพรเนาะแพรก็บอกก็เหนื่อยจริงจ้ะแพรอยู่เมืองนอกแพรเหนื่อยจ้ะก็เหนื่อยด้วยหลายๆอย่างทางลูกทางงานทางครอบครัวอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วแพรก็เป็นคนทำเยอะอย่างที่ทุกคนรู้ทำงานหลายอย่างอะไรเงี้ยแพรก็เหนื่อยเป็นปกติ ถามว่าแพรอยากมาอยู่เมืองไทย เป็นเหตุผลนี่ใช่ไหมแพรถึงอยากกลับมาอยู่เมืองไทยไม่ใช่หรอกจ้ะเพราะว่าแพรน่ะอยากกลับมาอยู่เมืองเอ่อแพรน่ะไม่ได้อยากไปอยู่เมืองนอกแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าแพรคิดว่าแพรอยู่เมืองไทยแพรก็หาเงินได้อืม ก็นั่นแหละทำไมแพรตาย เพราะว่าแพรอยู่เมืองไทยแพรก็หาเงินได้หาได้แบบ พอๆก็อยู่เมืองนอกเลยอันนี้แพรมีพี่คนนึงเดี๋ยวแพรจะมาทำคลิปมี เอฟ ซี หลายคนที่โทรมาคุยกับแพรเนาะเรื่องที่แบบอยากกลับมาอยู่เมืองไทยอะไรเนี่ยเดี๋ยวแพรจะทำคลิปแยกต่างหากแต่คลิปนี้แพรก็คือสำหรับแพรอะแพรตัดสินใจกลับมาอยู่เมืองไทยแพรว่าแพรตัดสินใจไม่ผิด ถึงวันนี้แพรจะไม่มีคุณชายนะไม่มีแฟนไม่อะไรแพรก็ไม่กลับไปอยู่เมืองไทยเพราะว่าแพรเคยพูดกับแม่แล้วอะ กับแม่แพรนะว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ด้วยกันไม่ได้ อะไรเงี้ยถึงเวลามันจะต้องเลิกกันนู่นนี่นั่นก็แพรก็จะกลับไปอยู่บ้านจ้ะไปอยู่บ้านแพรไปดูแลแม่ช่วยแม่ทำกับคุงกับข้าวดูแลแม่ดูแลบ้านแล้วก็ทำงานของแพรไปจ้ะเพราะว่างานของแพรแพรไม่ต้องมีออฟฟิศก็ได้แพรทำอยู่ไหนก็ได้ แพรทำงานออนไลน์เนาะแพรทำ YouTube ด้วยแพรอะไรด้วยแพร ก็มีเทรดหุ้นนิดๆหน่อยๆอะไรของแพรไปเรื่อยเปื่อยนั่นแหละจ้ะแต่มันก็เอามารวมๆกันมันก็เป็นเงินจ้ะ อืมขายของออนลงออนไลน์อย่างเงี้ยมันรวมกันแล้วมันก็เป็นเงินซึ่งมันก็สามารถอยู่ได้จ้ะ มันก็เลยไม่ได้มานั่งซีเรียสอะไรเลย ก็นั่นแหละถ้าทุกคนแบบ คิดเหมือนกันถามว่าแพรดีรู้สึกดีมีความสุขขึ้นไหมหลังจากที่กลับมาจากเมืองนอกรู้สึกดีขึ้นจ้ะแพรตื่นเช้ามาแพรอยากไปไหนแพรก็ไป แพรไม่เขาเรียกว่าอะไรแพรอยากทำอะไรแพรก็ได้ทำจ้ะ คือไม่ต้องมานั่งซีเรียสอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่ง นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีข้อดีข้อเสียไม่งั้นเขาก็แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือที่คนกำลังหลั่งไหลอยากหาแฟนฝรั่งอะไรเงี้ย เข้าใจไหมอันนี้แพรพูดตรงๆนะ คือไปอยู่เมืองนอกอะแค่แต่งงานกับฝรั่ง ไม่ต้องเก่งไม่ต้องฉลาดก็ได้จ้ะเพราะว่าคุณไปอยู่เมืองนอกปุ๊บคุณมีใบอยู่คุณก็ไปทำงานเป็นงานโรงงานงานแม่บ้านงานเสิร์ฟงานนู่นงานนี่ปุ๊บคุณก็ได้เงินเดือนอย่างน้อยๆก็สี่หมื่นพันกว่าสี่ห้าหมื่นอ่ะคุณไม่ต้องมีความสามารถคุณไม่ต้องมีความรู้อะไรเลยก็ได้คุณก็สามารถมีเงินเดือนสี่ห้าหมื่นได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความจริงอืมแต่ถ้าอยู่เมืองไทยถ้าคุณมีความไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถอะไรคุณหาเงินสี่ห้าหมื่นไม่ได้จ้ะเพราะว่าถ้าทำงานโรงงานคุณก็ได้แค่หลักพันหลักหมื่นต้นๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปทำความสะอาดคุณก็ได้รายวันวันละสามร้อยห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความจริงนะอย่าดราม่าแพ้ก็ก็ไม่ว่านะอันนี้มันคือเรื่องจริงทำไมคนถึงอยากไปอยู่เมืองคนถึงอยากไปอยู่อยากแต่งงานกับฝรั่งอยากไปทำงานเมืองนอกเนาะก็เหมือนกับคนที่คนไทยอยากไปทำงานเกาหลียอมไปลำบากยอมไปเป็นผีน้อยอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็คิดว่าเขาความรู้แค่นี้เขาความสามารถแค่นี้เขาไปทำงานสวนงานไร่นู่นนี่นั่นเขาก็เอ่อเขาก็มีเงินเดือนเดือนละสี่ห้าหมื่นได้หกหมื่นเจ็ดหมื่นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แพรก็ไม่ได้ว่าสำหรับคนที่มีความรู้สมมติคนที่ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสำหรับคนที่มีงานแบบดีๆทำอันนี้แพรก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ขิงอะไรใครนะบางคนก็พยายามไปต่อยอดความรู้ไปเรียนต่อพยาบงพยาบาลอะไรเงี้ยก็ได้เงินเดือนเยอะขึ้นแต่ถามว่าสำหรับบางคนคือแต่งงานแล้วมีลูกแล้วไม่อยากเรียนรู้ไม่อยากอะไรเพิ่มเติมแล้วอย่างเงี้ยก็ได้แฟนแต่งงานไปก็ไปทำงานความสะอาดพาร์ทไทม์พาร์ทไทม์เฉยๆอาทิตย์ละสามวันห้าวันเอ้ยอาทิตย์ละสามวันอะไรเงี้ยก็อย่างน้อยคุณก็มีเงินเดือนพันยูโรสามหมื่นกว่าสามหมื่นเจ็ดซึ่งคุณทำงานสามวันต่ออาทิตย์อยู่เมืองไทยคุณหาไม่ได้สามหมื่นเจ็ดเป็นอันนี้หมายถึงว่าอาชีพที่เหมือนทำความสะอาดอะไรเงี้ยทำความสะอาดทำงานโรงงานนะนั่นแหละคุณหาไม่ได้จ้ะมันก็เลยเป็นที่มาแบบที่ทุกคนพยายามหลายๆคนพยายามเนาะก็แพทก็เข้าใจแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าใครไม่ได้อะไรใครนะอันนี้ก็คือมาเล่าสู่กันฟังมานั่งพูดนะอยู่ในก็สบายหมดแหละจ้ะแต่ให้ขยันทุกอย่างทุกที่มันต้องมีอะไรมีต้องมีความอดทนของมันทุกที่มันมีวิธีของมันแล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนเนาะบางคนเลือกรอตอนแก่ค่อยกลับมาบางคนก็เลือกหลายๆคนที่เห็นแพ้เห็นไม่รู้จักก็คือไปอยู่เมืองนอก
ทำไมนอก
สามสี่ ปีคิดว่ามันไม่ใช่แนวไม่ใช่ทางเขาก็ย้ายกลับมาจ้ะกลับมาอยู่เมืองไทยเขาหาเงินได้เยอะกว่าที่อยู่เมืองนอกก็มีนั่นแหละก็มันแล้วแต่ชีวิตคนเนาะอย่ามาดีบูลลี่อย่ามาอะไรเพนะงั้นแพ้ไปแหละคลิปนี้จบค่อยไปเจอกันคลิปหน้าไปเลยจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามวันจ้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ